สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปของชาวนักษัตรปีมะโรงนะคะ ช่วงเดือนธันวาคมเดือนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ นะคะ ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีปีใหม่ชาวมะโรงล่วงหน้านะคะ ขอให้ ปีนี้นะคะ ปีหน้าฟ้าใหม่นี้เป็นปีแห่งความสุข เป็นปีแห่งความสมหวัง อะไรที่ไม่ดีมาก็ขอให้มันผ่านพ้นไปนะคะก็ขอให้เดือนนี้เป็นเดือนของการรับทรัพย์รับโชคด้วยเช่นกัน เพราะชาวมะโรงเดือนนี้น่าจะมีโอกาสดีๆเกิดขึ้นนะคะ น่าจะมีโชคนะคะ เพราะว่า ชาวมะโรงเนี่ยดาวประจำปีนักษัตรของคุณคือดาวพฤหัสช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยคุณยังได้ดาวอาทิตย์มาเล็งนะคะ ครึ่งเดือนหลังดาวอาทิตย์ก็ได้ตำแหน่งเทวีโชคอีกการ ชื่อเสียงนะคะต่างๆการทำอะไรต่างๆการริเริ่มอะไรต่างๆก็น่าจะมีโอกาสที่ดีด้วยดาวศุกร์นะคะดาวศุกร์ ตั้งแต่วันที่5ธันวาก็จะย้ายได้ตำแหน่งเทวีโชคดาวศุกร์คือดาวตัวแทนการเงินและความรักนะคะ โชคการเงินก็จะเกิดขึ้นกับคุณเช่นกันนะคะ ช่วง ดาวศุกร์ปลายเดือนนี้จะย้ายราศีนะคะปลายเดือนนี้จะย้ายอีกรอบหนึ่งด้วยแต่ปลายเดือนนี้ย้ายอีกรอบหนึ่งไปอยู่ร่วมกับดาวเสาร์ให้ระมัดระวังปัญหาสุขภาพร่างกาย หรือปัญหาบางปัญหาที่มันจะเกิดขึ้นนะคะก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะเพราะว่าศุกร์เสาร์มันคู่เสี้ยนศัตรู ส่วนตั้งแต่วันที่4ธันวานะคะตั้งแต่วันที่4ธันวาดาวเกตย้ายละนะคะดาวเกตจะย้าย นะคะย้ายเข้าสู่ ราศีตุลนะคะเข้าสู่ราศีตุลดาวเกตย้ายออกแล้วนะคะต่างๆนานาของชาวมะโรงช่วงจังหวะนี้น่าจะเป็นจังหวะที่ดีของคุณนะคะทีนี้เรามาดูกันนะ ว่า มะโรงค่ะจะเป็นยังไงบ้าง จุดเปลี่ยนแปลงชีวิตเกิดขึ้นโชคเกิดขึ้นโอกาสใหม่ๆเกิดขึ้นโอกาสช่องทางการทำเงินใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะสิ่งที่ดีอะไรต่างๆนานากำลังจะเกิดขึ้นกับชาวมะโรง นะคะส่วนในเรื่องของการเงินการทองก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายกับคนใกล้ตัว นะคะกับคนใกล้ตัวกับบริวารกับบ้านได้ไหมได้ทั้งนั้นเลยค่าใช้จ่ายตรงนี้นะคะแต่ในเรื่องของรายรับช่วงนี้คุณมีความมั่นคงนะคะการเงินนะคะการเงินเรามองว่าคุณน่าจะเป็นคนที่ การเงินของคุณมีความมั่นคงอ่ะช่วงนี้ล่ำซำนะคะแสดงถึงความล่ำซำหรือคุณช่วงนี้คุณอาจจะมีโอกาสมีความคิดนะคะ อยากจะเอาใครที่ปลายปีต้นปีอยากจะเอาบ้านมีโอกาสได้เอาบ้านนะอาจจะเอาตัวเองไปเป็นหนี้เครดิตอะไรก็ว่ากันไป นะคะตรงนั้นอ่ะส่วนในเรื่องของ บ้านที่ทางที่อยู่อาศัย เรื่องของบ้านนะคะบางทีคุณอาจจะรู้สึกว่า มีค่าใช้จ่าย นะคะรอบด้าน นะคะบางทีก็จะรู้สึกถึงความมีค่าใช้จ่ายรอบด้านอะไรประมาณนั้น นะคะหรือในบ้านก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายภายในกับเครือญาติได้หรืออาจจะลักษณะว่าช่วงนี้ อาจจะ เรียกว่า อยากจะมีพื้นที่ส่วนตัวหรือหมายถึงการอยากจะมี เวลาส่วนตัวของตัวเองบ้างในการจัดการอะไรของตัวเองบ้างนะคะอารมณ์ประมาณนั้นได้ ส่วนในเรื่องของงานจะมีความก้าวหน้าจะมีความสำเร็จในสิ่งที่คุณกระทำในสิ่งที่คุณเตรียมการในสิ่งที่คุณวางแผนกำลังจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆมันจะเกิดความสำเร็จมีดวงโชคอุปถัมภ์นะคะจะได้รับการสนับสนุนจะได้รับการอุปถัมภ์เกิดขึ้นในเรื่องของงานไม่ว่างานของคุณจะทำงานอะไรก็ตาม นะคะส่วนโชคของชาวมะโรงช่วงนี้อาจจะมีโชค ของมีค่าของมีราคาได้โชคไม่คาดคิดได้นะคะเกิดขึ้นโชคดวงอุปถัมภ์เกิดขึ้นได้นะคะ ส่วนในเรื่องของความรักคู่รักครอบครัวอาจจะมีในเรื่องของทรัพย์สินที่ช่วงนี้จะต้องเคลียร์ต้องจัดการ นะคะหรือคู่รักครอบครัว คุณก็อาจจะได้ข่าวดีบางสิ่งบางอย่างได้นะคะข่าวดีบางสิ่งบางอย่างหรือคู่รักครอบครัวช่วงนี้อาจจะมีการเปลี่ยนบรรยากาศ ในเดือนเปลี่ยนบรรยากาศเดือนการ เที่ยวไปพักผ่อนเปลี่ยนบรรยากาศนะคะเปลี่ยนชั่วคราวอะไรอย่างนั้นอ่ะ ส่วนคนที่มีปัญหาความรักระวังการเปลี่ยนแปลงโดยเฉพาะตั้งแต่ปลายเดือนไปแล้ว เพราะว่าดาวศุกร์ไปอยู่ร่วมกับดาวเสาร์มันเป็นคู่เส้นศัตรูก็ระวังการเปลี่ยนแปลงการห่างเหินนะคะเกิดขึ้นสำหรับชาวโสดมีโอกาสใหม่ๆเกิดขึ้นชาวโสดมีโอกาสได้พบรักนะคะชาวโสดนะ คะทีนี้เรามาเจาะลึกรายละเอียดกันค่ะว่าชาวมะโรงแต่ละเรื่องเป็นยังไงชาวมะโรงงานทำงานวางแผนงานต้องการบุกเบิกอะไรใหม่ๆโอกาสมาทั้งนั้นเลยค่ะมีจุดเปลี่ยนแปลงนะคะของชาวมะโรง มาดูการงานค่ะ งานเป็นยังไงบ้างมาดูกันนะคะ งานความหวังการรอคอยต่างๆนานา ความสำเร็จต่างๆนานาจะเกิดขึ้นกับชาวมะโรงใครหวังงานใครรองานจะได้งาน นะใครรอเปลี่ยน ใครรอเปลี่ยนแปลงปีหน้าฟ้าใหม่จะมีโอกาสได้เปลี่ยนใครรอการบุกเบิกการเริ่มต้นหรือคุณกำลังคิดก็ได้นะกำลังอยู่ในช่วงของการหยุดคิดคิดเพื่ออยากจะเริ่มต้นคิดเพื่ออยากจะพัฒนาธุรกิจของตัวเองมีโอกาสทั้งนั้นเลยค่ะนะคะมีโอกาสพัฒนาใครที่อยากจะ เปลี่ยนงานย้ายงานก็จะมีโอกาสได้เปลี่ยนแปลงใครหวังงานใหม่ก็จะมีโอกาสใครอยากจะขยับขยายที่ทำกินของตัวเอง โอ้เตรียมความพร้อมได้เลยคุณจะมีแนวโน้มในการขยับขยายที่ทำกินของตัวเองนะคะ ส่วนบางท่านมีโอกาสในงานในไปเกี่ยวข้องกับงานอสังหาริมทรัพย์ด้วยนะเท่าที่เห็นงานอะไรต่างๆนานาที่ไปเกี่ยวข้องกับอสังหาธุรกิจที่ไปเกี่ยวข้องกับอสังหานั่นก็อาจจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับชาวมะโรงเช่นกันนะคะพ่อค้าแม่ขายช่วงนี้ยังได้ลูกค้าเข้ามาค่ะนะคะหรือพ่อค้าแม่ขายจะรู้สึกว่าช่วงนี้เบื่อๆนายๆเซ็งๆแต่คุณก็ยังมีโอกาสใหม่ๆเกิดขึ้น นะคะเราก็มองว่าคุณอาจจะไม่ใช่เบื่อหน่ายหรอกอาจจะเป็นเพราะว่า คุณอาจจะได้บริวารเข้ามาช่วยเข้ามาส่งเสริมอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ ส่วน ใครรองานกับผู้ใหญ่ นะคะจะได้ผู้ใหญ่เข้ามาช่วยให้คุณได้งานสำหรับใครที่รองานจากผู้ใหญ่นะคะส่วนใครที่ คาดหวัง ในเรื่องของ ความสำเร็จ ความก้าวหน้า ความเจริญ ความสมหวังจะเกิดขึ้น งานใดๆที่คุณจะต้องมีการติดต่อ นะคะการติดต่อต่างๆนานาโอกาสการติดต่อนานาจะนำพาโชคมาให้นะข้อตกลงอะไรต่างๆนานาได้การติดต่อต่างๆนานาได้งานที่ต้องไปเซ็นสัญญาอะไรก็ได้นะคะใครทำงานสื่องานส่วนตัวงานออนไลน์ช่วงนี้รับทรัพย์ ช่วงนี้รับโชคเพราะฉะนั้นการรับทรัพย์การรับโชคมันก็ต้องลุยนะคะเด่นมากๆนะคะเด่นมากๆใครที่หวังได้งานที่ทำงานใหม่ที่มั่นคงมากๆนะคะ บริษัทใหญ่ๆจะมีโอกาส โชคใหญ่มาของชาวมะโรงช่วงนี้ มาดูการเงิน งานมีความสำเร็จอยู่แล้วนะคะงานช่วงนี้ของคุณทำอะไรเริ่มต้นอะไรนะคะติดต่อเจรจาอะไรก็จะประสบความสำเร็จด้วย การเงินค่ะจะมีโชคการเงินนะคะ บางท่านได้เงินที่รอคอย บางท่านได้เงินที่ไกลๆบางท่านได้เงินมาจากทางไกลบางท่านต้องมีการติดต่อดีลงานธุรกิจต่างๆนานาก็จะมีโอกาสมีโชคการเงินเข้ามานะคะได้ลูกค้าบางท่านได้ลูกค้าใหญ่ๆด้วยบางท่านได้ลูกค้าเข้ามาเป็นโชคก็มี นะคะตรงนี้ ใครทำออนไลน์เด่น ใครที่ต้องการทำออนไลน์ก็เด่น หรือคุณทำออนไลน์อยู่แล้วการค้าของคุณนะการค้าการนำเข้าการส่งออกอะไรต่างๆนานาก็เด่นเช่นกันนะคะ ใครที่ต้องการเปลี่ยนแปลงช่องทางรายได้ก็จะมีโอกาสช่องทางรายได้ใหม่ๆเพิ่มนะคะหรือตอนนี้คุณรอหวังเงินอะไรบางสิ่งบางอย่างที่คุณเอาไปลงทุนเอาไว้ นะคะต่างๆนานาเนี่ยอยู่ดีคุณก็อาจจะมีโชคการเงินโชคการเงินแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะคะโชคการลงทุนเงินส่วนต่างเงินนอกเหนือจากเงินประจำนะคะมีโอกาสทั้งนั้นใครที่ต้องการจะเรียนรู้พัฒนาศึกษาหาข้อมูลการลงทุนออนไลน์การลงทุนแบบเสี่ยงๆนะคะต่างๆมีโอกาสทั้งนั้นเลยค่ะ นะคะและบางท่านช่วงนี้จะมีโชคกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยใครที่ไปสัมภาษณ์งานใครที่รอข่าวดีใครที่รอแบบว่าที่ใหม่เงินเดือนได้ตรงตามประสงค์ไหมก็จะมีโอกาส นะก็จะมีโอกาสเพราะบางท่านแค่รอคอยแบบว่า รอคอยการตอบรับ หรือบางท่านรอคอยเงินโบนัสเงินอะไรต่างๆนานาโชคมานะคะช่วงนี้ชาวมะโรงจะมีโชคทั้งนั้นเลยนะคะ ค่าใช้จ่ายจะไปกับคนใกล้ตัวได้ใครที่อยากจะไปยื่นเรื่องสถาบัน เอาตัวเองเป็นหนี้เป็นสินได้ด้วยนะคะยื่นเรื่องสถาบันเอาตัวเองเป็นหนี้เป็นสินนะ ไม่ว่าคุณจะเอาตัวเองเป็นหนี้เป็นสินเอาเงินตรงนั้นไปลงทุนหรือเอาเงินตรงนั้นไปทำอะไรก็ตาม นะคะก็จะเด่นมากๆเลยค่ะมีในเรื่องของการได้โชคใหญ่ๆมีในเรื่องของการที่บอกว่าดวงชะตาของคุณเกิดการเปลี่ยนแปลง ให้เกิดโชคเกิดโอกาสเกิดทรัพย์ นะคะตรงนี้เกิดขึ้นได้ใครต้องการอยากจะได้ที่ได้ทางมีโอกาสได้ที่ได้ทางใครต้องการขายที่ขายทางไม่ช้าไม่นานก็น่าจะมีโอกาสได้ขายที่ขายทางเพราะฉะนั้นคุณต้องการขายที่ขายทางคุณก็ต้องลงสื่อนะคะ โชคใหญ่มานะ มาดูโชคลาภกันค่ะ ช่องทางการเงินช่องทางอื่น เข้ามาหมุนเวียน เงินที่ลงอะไรไปเงินออนไลน์เงินในอากาศ ที่คุณอดทนรอคอยมาเงินที่คุณลงทุนไประยะยาวหรือก่อนหน้านี้อยู่ดีกลับมาพลิกผันกลับมามีกำไร โดยเฉพาะใครที่ลงทุนแบบเสี่ยงๆนะคะการลงทุนแบบเสี่ยงๆอะไรบางสิ่งบางอย่างคุณก็มีโชคตรงนั้นด้วยนะคะไม่ใช่ไม่มีนะและบางท่านก็จะมีโชคจากต่างถิ่นแดนไกล งานที่ไปเกี่ยวข้องกับต่างถิ่นแดนไกลโชคงานทางเลือกใหม่ๆโอกาสใหม่ๆก็คือโชคของคุณเช่นกันนะคะใครที่ปรารถนาอยากจะมีบ้านใหม่ก็จะมีโอกาสมีบ้านใหม่ ใครที่อยากจะทำบ้านใหม่ก็อาจจะหมายถึงคุณรอเงินอยู่แล้วคุณก็มีโอกาสจะได้ทำบ้านใหม่ ช่วงนี้บางท่านนะคะจะมีโชคข้าวของมีค่าของมีราคาการได้ของของถูกใจอะไรต่างๆนานาก็ได้ นะคะตรงนี้จะมีโชคด้วยเช่นกันค่ะนะคะและก็การได้โชคได้ของใหม่เข้าบ้านได้ของใหม่ได้เครื่องมือสื่อสารใหม่ได้อะไรใหม่ๆนะคะซื้อของใหม่เข้าบ้านอย่างเงี้ยก็ได้นะคะปรับเปลี่ยนปรับเฟอร์นิเจอร์ปรับของ ใหม่ของเก่าชำรุดเสียหายอะไรก็ว่ากันไปก็เรียกว่าของใหม่เข้าบ้านนะคะตรงนี้ของชาวมะโรง โอเค ส่วน ในบางท่านช่วงนี้จะมีชีพจรรองเท้า การได้เดินทางการได้ไปเที่ยวการได้ไปพักผ่อนนะคะชีพจรรองเท้า ใครหวังงาน ที่จะเติบโตจะมีโอกาสได้งานที่จะเติบโตหมายถึงบางท่านมีโอกาสได้งานใหม่แต่งานใหม่หมายถึงขั้นตำแหน่งที่มั่นคง นะคะเงินเดือนที่มั่นคง นะคะตรงนี้ใครรอการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงใครรอตัวเองบริษัทจะเดินเรื่องเสนอคุณนะคะได้ไปดูงานที่ไกลๆได้ไป รับผิดชอบไปใน สาขาไกลๆจะมีโอกาสด้วยเช่นกันนะคะของชาวมะโรงนะ สุขภาพร่างกาย โรคเครียดโรคนอนไม่หลับ ใครที่เคยผ่าตัดอะไรมาก็น่าจะมีการพักฟื้นที่ดีขึ้น ใครที่รักษาเนื้อรักษาตัวอะไรมามีเรื่องของสุขภาพร่างกายมีเรื่องของหวัดมีเรื่องของ อากาศเปลี่ยนแปลงอะไรก็ว่ากันไปก็จะมีการพักฟื้นที่ดีขึ้น นะคะ แล้วก็บางท่านอาจจะมีในเรื่องของการ รักษา บางอย่างด้วยนะคะการรักษาบางอย่าง ถ้าไม่ใช่คุณ ก็จะต้องเป็นคนใกล้ตัวคุณ นะคะในเรื่องของสุขภาพร่างกาย ผ่าตัดผ่าเจาะ อาจจะมี นะคะ ระวังโรคกระดูก ระวังเข่า ระวังเส้นเอ็น ระวังความดัน ช่วงนี้ชาวมะโรงในหลายๆท่านจะมีเกณฑ์การเดินทางที่ไปเกี่ยวข้องกับสายมูเตลูมากๆเลยกราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์แน่นอนอยู่แล้วแหละนะคะปลายปีอ่ะส่วนใหญ่บางท่านอาจจะเดินทางเกณฑ์ตะเวนเดินทางกราบไหว้ขอพรมูเตลูสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ตัวเองได้สมหวังสมปรารถนาในสิ่งที่ตัวเองคิดกำลังจะเริ่มต้นคุณก็อาจจะมีโอกาสถ้าคุณอยากจะไปกราบไหว้ขอพรในเรื่องแบบนั้นนะคะ โอเค นอกนั้นสุขภาพฟ้องไปหมดแล้วนะคะฟ้องไปหมดแล้วไม่น่าจะมีอะไร มะโรงใครหวัง ใครหวัง ใครหวังลูกหนี้ หวังมาตั้งนานไม่ได้สักทีนึง นะคะ ช่วงนี้ น่าจะเป็นช่วงของโอกาสของคุณนะที่คุณจะต้องเร่งนะเร่งคุยเร่งติดต่อนะคะต้องเป็นช่วงน่าจะเป็นช่วงโอกาสของคุณนะ ไม่งั้นพอผ่านไปแล้ว นะคะพอผ่านไปแล้วช่วงนี้อาจจะยากนะ คะโอเค น่าจะมีประมาณนี้ ระวังในเรื่องของอะไรอีกบ้าง การขับขี่ยวดยานพาหนะก็ได้ นะคะหรือ ที่สำคัญบางท่านอะ ไมเกรนปวดหัวหน้ามืดความดันอย่างเงี้ย นะคะบางท่านเป็นโรคกระดูกโรคเข่า โรคข้อ คู่รักครอบครัว มาดูคู่รักครอบครัวค่ะมะโรง แต่ตรงนี้ที่ตะกี้เปิดขึ้นมารู้สึกว่ามันจะมีอะไรบางอย่าง ที่เป็นสิ่งดีกับคุณนะก็คือหมายถึงดวงของคุณน่ะ เรียกว่าเอาง่ายๆก็คือดวงมันจะแคล้วคลาดแล้วอะดวงจะปลอดภัย นะคะดวงพลิกผันนะคะตรงนี้นะคู่รักครอบครัวอาจจะมีการในเรื่องของการทำบ้านใหม่ คู่รักครอบครัวอาจจะมีเกณฑ์การเดินทางไกลการเดินทางบางท่านอยู่ไกลบ้านบางท่านอยู่ไกลญาติก็อาจจะมีเกณฑ์การเดินทางพบปะเยี่ยมญาติ นะคะบางท่านจะมีโชคมีข่าวดีได้ของเก่าได้ของมีราคาได้ทั้งนั้นได้โชคเงินทางไกลเงินออนไลน์เงินในอากาศนะคะใครต้องการเรียนรู้การลงทุนจะมีโอกาสด้วยการลงทุนการเปลี่ยนแปลง ระบบการเงินต่อไปนี้ของโลกและของประเทศก็จะต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงถ้าใครอยากจะเรียนรู้การลงทุนอะไรใหม่ๆนะคะก็จะมีโอกาสของคุณเองนะคะเรื่องของค่าใช้จ่ายภายในครอบครัวอาจจะเยอะสักหน่อยหนึ่งเท่านั้นเองแต่เราก็มองว่า อาจจะเป็นค่าใช้จ่ายกับบุตรกับบริวารแต่เราก็มองว่าพื้นฐานพื้นชะตาของมะโรง คุณน่าจะเป็นมีเงินคุณน่าจะมีเงินค่ะนะคะมองว่าคุณน่าจะมีเงิน ช่วงนี้นะ ส่วน ในช่วงนี้ เดินทางบอกไปแล้วบางท่านได้บ้านใหม่นะคะบางท่านกำลังพยายามอยากจะปรับปรุงบ้าน บางท่านยังอยากจะพยายามจะลงทุนทำอะไรธุรกิจส่วนตัวเล็กๆน้อยๆภายในเวลาคุณอยู่บ้านอย่างเงี้ยก็จะมีโอกาสอันนั้นคืองานอดิเรกได้นะคะ โอเคนอกนั้นโชคใหญ่มาค่ะชาวมะโรงโชคใหญ่ๆมากๆนะคะโชคมาจากการกระทำโชคมาจากการเหมือนกับว่าการเงินที่คุณเอาลงเงินไปลงทุนทำอะไรเอาไว้แล้วอะตอนนี้มันมีผลตอบรับกลับมานะคะ สำหรับคนที่มีปัญหาความรัก อึดอัด ใครอึดอัดในปัญหาความรักระวังนิดนึง มันจะมีการห่างเหิน การพูดกันไม่เข้าใจกัน ใครที่มีความลับปกปิดปิดบังต่อกันใครที่ความรักที่ไม่ไปไหนเลยวนเวียนวนลูปเดิมอยู่แบบนี้ไม่ดีขึ้นจะมีการตัดสินใจแล้วล่ะเอ้ยฉันเหนื่อยแล้วล่ะมันไม่ไหวแล้วจริงๆนะคะมันเลือกห่างดีกว่าไหมอารมณ์ประมาณนั้นนะแล้วก็บางท่านจบ เพราะไฟจบเพราะต่างคนมีทิฐิ นะคะหรือจบจริงๆ ไม่หรือแล้วตอนแรกนึกว่าจะหรือนะคะตอนแรกนึกว่าจะหรือละลองพยายามดูซิเผื่อปัญหามันจะลุกลามบานปลายกว่านี้ถ้าอยากจะพยายามกันก็พยายามได้ ดีกว่าก่อนที่ปัญหามันจะลุกลามบานปลายดีกว่าใครฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะเร่งตัดสินปัญหาก็คือเร่งตัดสินใจจบซะก่อนก็ต้องเร่งเคลียร์กันละนะคะของชาวมะโรงในช่วงนี้นะสำหรับคนที่มีปัญหา และบางท่านเลือกเจ็บแต่จบ ในเมื่อมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเห็นแก่ตัวอยากจะตีตัวออกห่างมันเจ็บแต่จบ มาดูชาวโสดค่ะมะโรง ชาวโสดมีโอกาสพบรักค่ะ นะคะมีโอกาสช่วงครึ่งเดือนแรกดาวอาทิตย์ยังเล็งดาวประจำตัวของคุณเป็นคู่มิตรใหญ่อยู่นะคะ บางท่านมีโอกาสได้พบรักบางท่านได้พบรักทางไกลบางท่านได้พบรักมาจากการเปลี่ยนแปลงปีหน้าฟ้าใหม่ก็ยังได้หรือตอนนี้คุณกำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงงานทางเลือกใหม่ๆอะไรอย่างนั้นอ่ะคุณก็อาจจะมีโอกาสได้พบรักบางท่านได้พบรักทางไกลรักต่างถิ่นแดนไกลนะคะ บางท่านได้เจอคนเคยที่เคยไกลกันแล้วก็ได้เพื่อนฝูงอย่างเงี้ย จากการติดต่อ connect จากการติดต่องานได้ คนมีตำหนิได้ทั้งนั้นนะคะได้ทั้งนั้นค่ะ ส่วนบางท่านไม่อยาก แต่งกับงาน บางท่านแต่งกับงานจริงๆบางท่านรู้สึกว่ามีเข้ามาแต่บางไทยทำไมแบบว่าบางท่านคิดไปถึงขั้นแบบนี้นะเอ๊ะทำไมสมัยนี้มีแต่รักแบบมีผลประโยชน์ รักแบบเสน่หารักแบบ เขาเรียกว่า รักแบบชั่วคราวหรือรักแบบ มันเป็นการลุ่มหลงอ่ะบางท่านก็ไม่ค่อยอยากจะเปิดใจในเรื่องของความรักเพราะคุณอาจจะเคยเจอปัญหาความรักนะคะแต่เพียงแต่ว่าบางท่านเท่านั้นเองค่ะนะคะจะเจอรักเก่าๆรักมีตำหนินะคะอะไรประมาณนั้นจะมีโอกาสมีเข้ามาความรักใครที่อยู่ในช่วงของวัยรุ่นวัยเริ่มต้นวัยทำงานนะคะเปิดใจกับรักใหม่ได้นะคะเปิดใจกับรักใหม่บางท่านก็กำลังจะมีความหวังกับรักครั้งใหม่อยู่นะคะเพราะบางท่านมีคนเข้ามาแล้วด้วยพยายามจะติดต่อพูดคุยสื่อสารกับคุณนะพยายามอยากจะเป็นมิตรไมตรีกับคุณอยู่นะคะแล้วถ้าวันใดวันหนึ่งคุณรู้สึกว่าความรักตรงนี้ต้องใช้เวลาคบกันไปยาวๆ คุณก็มีความหวังไงความหวังว่าความรักตรงนี้มันจะชัดเจนมันก็มีโอกาสได้หวังนะคะมีโอกาสได้หวังโอเคน่าจะประมาณนี้แต่ตอนนี้เรามองว่าคุณแต่งกับงาน นะตอนนี้เรามองว่าคุณแต่งกับงานหรือบางท่านโชคช่วยไปเลยค่ะได้คนโปรไฟล์ดีมากๆนะคะเข้ามาหรืออาจจะไม่ใช่โปรไฟล์ดีแต่จะได้คู่เข้ามาส่งเสริมความเจริญอย่างเงี้ยนะคะก็จะมีโอกาสเช่นกัน ความสำเร็จใดๆที่คุณพึงกระทำมาลงมือลงแรงหาเงินมาช่วงนี้เป็นช่วงของโอกาสของคุณที่คุณสามารถหาเงินคล่องขึ้นเร็วขึ้นรวบรวมเงินได้มากขึ้น นะคะส่วนใครที่ตั้งใจอยากจะเปลี่ยนแปลง อยากจะมีความมั่นคงในงานใหม่ๆก็จะมีโอกาสได้เปลี่ยนแปลงมีความมั่นคงใหม่ๆเกิดขึ้นเช่นกัน นะคะ ค่าใช้จ่ายก็น่าจะไปกับบริวารคนใกล้ตัวนะญาติพี่น้องได้ ลูกหลานบริวารได้นะคะค่าใช้จ่ายจะไปกับการเดินทางด้วยคุณอาจจะมีโอกาสในวันหยุดยาว ไปเที่ยวไปพักผ่อนไปเปลี่ยนบรรยากาศและไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เท่าที่เห็น นะคะมีโอกาสด้วยค่ะนะคะช่วงนี้จะได้ข่าวคราวหรือญาติใกล้ชิดญาติใกล้ตัวอาจจะมีปัญหาสุขภาพร่างกายนะคะนี่คือบทสรุปของชาวมะโรง ก็น่าจะประมาณนี้นะคะของชาวมะโรงในเดือนธันวานี้ค่ะเป็นเดือนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เพราะฉะนั้นไพ่ก็ฟ้องมาอยู่แล้วว่าชีวิตของคุณกำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลง พลิกผันพลิกชีวิตนะ เกิดโชคชีวิตเกิดสิ่งดีๆเกิดขึ้นในชีวิต นะคะเดือนนี้ก็ขอให้เป็นเดือนรับทรัพย์รับโชคด้วยนะคะถ้าชีวิตจะต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงก็อาจจะหมายถึงแคล้วคลาดปลอดภัยมาหลุดพ้นวิบากกรรมหลุดพ้นเคราะห์มาเพราะบางท่านก็โอ้โห บางท่านก็ คิดว่าอุ๊ยปีนี้ปีชงอะไรอย่างนั้นนะคะแต่มันก็น่าจะขึ้นอยู่กับบริบทวันเดือน วันเกิดเดือนเกิดด้วยราศีด้วยทั้งหลายนะคะแต่ก็หมายถึงดวงของคุณพลิกผันแล้วดวงของคุณเกิดโชคแล้วนับจากนี้ไปขอให้ทุกท่านมีความสุขมีความสมหวังมีความสมปรารถนานะคะส่งท้ายปีเก่าเพื่อต้อนรับปีใหม่ความรักก็ขอให้พบรักที่เป็นเนื้อคู่จริงๆที่เป็นคู่ที่ส่งเสริมจริงๆนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีมากๆค่ะสวัสดีค่ะ